นี่เราจะทำการอัดเสียงแคนนะครับ ที่ห้องอัดอาจารย์ดินนะครับ นี่คือห้อง control room นะครับ ห้อง control room อันนี้คือหมอแคนไม้
ครับเดี๋ยว
นี่คือหมอแคนไม้นะครับ
ครับผม
นี่จะทำการอัดเสียงแคนนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายเอา
และขอฝากเสียงแน่เด้อค่ะ
เอาเอาไหมนะมันขึ้นปึ๊บไปเลยนะครับ
แม่นปึ๊บแฮมครับ
และขอฝากเสียงแน่เด้อท่าน ขอคะแนนนำน้องพี่ ไทยก้าวใหม่มามื้อนี้เบอร์สี่เก้าสี่เก้าอย่าสิลืม ไทยก้าวใหม่แสนปลาบปลื้มที่คอยฮักและเมตตา สาวดาริกาสินำพาสุขชีวาในตอนนี้
อันอันตอนนี้คือไปไปน้ำเลยป่ะครับหรือว่า
อ่าเดินเลยอ่า
ไปน้ำเลยนะครับ
แม่น
ครับเนี่ย
ลงของแคนแชทแชทแชท
แต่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 ไปเลย
อ่า
ไทยก้าวใหม่สร้างไทยให้สตรอง ฝากพี่น้องจดจำไว้เถิดนะ
ซับซับไปเลยซับไปเลย
พาไปเลยครับ
อ่า
ไทยก้าวใหม่สร้างไทยให้สตรอง ฝากพี่น้องจดจำไว้เถิดนะ มวลมิตรพี่น้องชาวประชา เข้าคูหากาสีเก้าจะโชคดี ด็อกเตอร์เอคนเก่งเขารูปหล่อ ฝากแม่พ่อกาคะแนนให้ดี ด็อกเตอร์เอชื่อจริงสุชาติสุวี สุวรรณสวัสดิ์นามนั้นคือสกุล เมืองไทยวุ่นไทยวุ่นแหลกเล่นขาลงน้ำกระท่วมซ้ำซากซ้ำซากเมืองไทยแย่และขาลงให้ดังโป่งดังโป่งเป็นนายกรัฐมนตรี ด็อกเตอร์เอสิเชิดชู สิบ่ลืมพระคุณทาน เรียนฟรีถึงปตรีปเอกช่างเพ
อ่ะลงส่วนนะ
ส่วนตรงนั้นนะ
ชัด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 อ่ะหามา
พระคุณทาน เรียนฟรีถึงปตรีปเอกช่างเพอร์เฟกจริงๆคือด็อกเตอร์ ยกเลิกหนี้กยศทำเสเวอร์ให้นิ่งเฉยเศรษฐกิจต้องก้าวไกล ค่าไฟสามบาทปราบสแกมเมอร์รับรองเธอไม่รบกวนส่วนเสียหายขอรับท่านยาเสพติดต้องมอดวายเกิดหรือตายต้องดูแลเท่าเทียมกัน กาไอ้ไม่ ดอกไอ้ไม่สีเก่าเด้อแม่ให้เก่าไม่แก่แก่ แท้แท้สีมาแก่ได้เบิ่งแง เว้าจาแจ นอกจากแกเลยรักและจริงใจกาสีเก่าเด้อชาย ไอ้เก่าไม่เบอร์สีเก่า
เด้อเรียบร้อย
บ้าแน่นอนด้วย <laughs> รอบเดียวผ่านเลยเว้ย แน่นอนนะครับ นี่คือการ บันทึกเสียงแคนนะครับ เบื้องหลังการอัดเสียงแคนนะครับ นี่คือหมอแคนของเรานะครับ หมอแคนไม้ภูรินหมอแคนไม้
สวัสดีครับหมอแคนไม้ครับ หมอแคนไม้เพชรในไพครับผมเออฉายาเพิ่น
เพชรในไพนะครับฝาก ติดตามในช่อง YouTube เนาะ
แม่นครับผม
อ่า
เฮ็ดไปเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังอยู่บ่พากันเฮ็ดอยู่บ่
อ่า
นี่ครับลงสองหมู่
มีครับมีมี
เอาช่องสองหมู่ก็ยังไปช่องของ
อ่า
ผมบ่ทันเฮ็ดครับผม
อ่า นี่คือเบื้องหลังนะครับ
และขอฝากเสียงแน่เด้อทาน ขอคะแนน น้ำน้องพี่ ให้เก่าใหม่มามือนี้เบอร์สี่เก่าสี่เก่าอย่าสิลืม
ได้เสียงมาแล้วก็จะทำการ
ให้เก่าไม่แสนปลาปลื้มที่คอยหักและเมตตา
ปรับเสียงนะครับ
สาวดานิตาสินำพา สุขชีวา ในตอนนี้
เสียงร้องใครไม่บอกนะครับให้เดาเองนะครับผม <laughs>
ให้ก้าวไว้สร้างไทยให้สตรองฝากพี่น้องจดจำไว้เถิดนะ มวล พี่น้องชาวประชา เข้าคูหากาสีเก้าจะโชคดี ด็อกเตอร์เอคนเก่งทั้งรูปหล่อ ฝากแม่พ่อกาคะแนนให้อีหลี ด็อกเตอร์เอชื่อจริงสุชาติชวี สุวรรณสวัสดิ์นามนั้นคือสกุล